เดินทางไปร้าน Hogshead กันค่ะ ตอนนี้พวกเราก็ถึงหน้าร้าน Hogshead กันแล้วนะคะ บรรยากาศหน้าร้านก็จะเป็น feel แฮร์รี่พอตเตอร์แบบนี้เลยค่ะ เขาประดับตกแต่งร้านค้าได้เหมือนกับร้านพ่อมดจริงๆเลยค่ะ น่าประทับใจมากๆ ส่วนเมนูก็ยังคง keep character อยู่ในโลกเวทมนต์ ส่วนนี้น่าประทับใจจริงๆค่ะ เราเข้าไปดูบรรยากาศในร้านกันเลยนะคะ พอเข้าไปถึงเนี่ยขอบอกเลยนะคะว่าประทับใจมากๆ บรรยากาศในร้านคืออลังการมากแล้วก็สมจริงมากเลยค่ะ เหมือนกับเราเนี่ยหลุดเข้าไปอยู่ในโลกเวทมนต์เลย ในร้านอาหารก็จะมีเค้กแบบนี้เลยค่ะ เค้กที่เกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์ ส่วนตรงเคาน์เตอร์ในร้านนะคะ ก็จะมีเป็นหม้อปรุงยาขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีหัวหมูที่ใหญ่มาก ที่ร้านนี้มีชั้น2ด้วยนะคะ พอมองลงมาข้างล่างจากข้างบนก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆ ตรงผนังที่ร้านข้างบนนะคะ เขาก็จะแขวนพวกมังกร รูปปั้นกากอย หรือพวกโครงกระดูกมังกรค่ะ ซูมให้เห็นชัดๆแบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดของรูปปั้นดีมากเลยค่ะ สมจริงสุดๆเลยค่ะ ส่วนหน้าร้านเนี่ยเขาก็ไม่ปล่อยให้ว่างเหมือนกันนะคะ เขาก็ตกแต่งด้วยไม้กวาดนิมบัส 2000 ค่ะ แล้วก็มี prop เป็นลูกแก้วหรือโครงกระดูกด้วยค่ะ แถมยังมีโคมไฟแบบโบราณ รายละเอียดการตกแต่งเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่ดีมากเลยค่ะ แถมมีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามแบบนี้เลยนะคะ แม้แต่ก๊อกน้ำของเขาก็ยังเป็นกบเลยค่ะ ส่วนในตัวนี้ก็ น่าจะเพื่อนกันนะคะ เรามาดูที่เมนูอาหารกันบ้างดีกว่าค่ะ นี่ก็จะเป็นเมนูของเขานะคะ เขาจะสั่งใน iPad แบบนี้เลย โดยของที่เราสั่งมานะคะ จะมีพวกเค้กช็อกโกแลตแล้วก็เค้กเลมอนค่ะ มีสปาเกตตี้คาโบนาร่า มีข้าวไข่เจียวค่ะ มีลาซานญ่าเนื้อ แล้วก็มีพิซซ่าเปปเปอโรนี่ค่ะ แถมยังมีเครื่องดื่มสุดฮิตจากโลกเวทมนต์อย่าง butterbeer ด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องดื่มโซดาและ butter แต่ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ สปาเกตตี้คาโบนาร่าของเขานะคะ ก็จะมีอยู่หลาย texture มากเลยค่ะ โดยจะมีความกรอบของเบคอน ความนิ่มของแฮม แล้วก็ขนมปังและซอสที่อร่อยมากเลยค่ะ รวมๆแล้ว 9 เต็ม 10 เลยค่ะ ส่วนรสชาติของเจ้า butterbeer ตัวนี้ก็เป็นเครื่องดื่มโซดาที่หวานแล้วก็หอมเนยมากค่ะ ของหวานร้านเขาก็ไม่แพ้กันนะคะ เค้กของเขาเนี่ยอร่อยมากๆ แถมยังมีดอกไม้ที่โปรยทองมาให้อีกค่ะ พิซซ่าหน้าเปปเปอโรนี่ของเขาบอกเลยนะคะว่าแป้งเนี่ยกรอบมาก แล้วก็ไส้เนี่ยคือแน่นมากเลยค่ะ เค้กช็อกโกแลตของเขาก็อร่อยเหมือนกันค่ะ รับรองว่ากินแล้วเตรียมรับจดหมายจากฮอกวอตส์เพื่อไปเรียนได้เลยค่ะ พวกเราเนี่ยกินกันจนเกลี้ยงเลยค่ะ พอกินเสร็จพวกเราก็ ส่วนนี้ก็จะเป็นค่าเสียหายของพวกเรานะคะ ใช่ค่ะ พวกเราไม่มีเงินจ่าย ถ้าพวกคุณได้เห็นคลิปนี้แล้ว พวกเราก็คงจะล้างจานใช้หนี้กันอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้แล้วก็ขอบคุณที่มาชมนะคะ บ๊ายบาย
No sign of him, my lord. I thought he would come. Harry? No! Harry Potter. The boy who lived, come to die.